ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ส่งไตไปถึงเธอ เราไม่ได้มีแบบซีรีส์ใหม่ออกมานานละ ซีรีส์นี้มันเป็นการสุ่ม แต่ว่าไม่ได้สุ่ม ID ตัวเองนะ สุ่ม ID คนที่แบบอยากจะให้ฉันลองสุ่มให้ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะลองสุ่มให้ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งความเค็มความเกลือ ส่งโรคไตไปถึงเธอ เอาล่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉันเนี่ย จะตามเก็บตัวอักษรให้เขาได้ครบไหม ซึ่งแพ็คที่เขาซื้อ 100 แพ็ค ฉันว่ามันต้องครบแหละ ถ้า 100 แพ็คไม่ครบเนี่ยทำบุญนะ ทำบุญไม่พอนะ ต้องไม่รู้ทำอะไรอีก คือมันต้องมากกว่าทำบุญแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลย 100 แพ็ค จะได้ครบไหม แล้วอีกอย่างหนึ่ง ในแพ็คการ์ด S นะ เขาไม่มีองค์รัชทายาทแจวอนกับแบ็กวินเทอร์ ฉันต้องเอามาให้ได้ มาดูสิว่า ฉันจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ก็นะ 100 แพ็คมันต้องได้แหละเธอ ขนาดนี้แล้วนะ เลื่อนก่อน มันค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้ว ID ที่ฉันสุ่มในวันนี้ก็เป็นของน้องโอมนะ เริ่มที่แพ็คแรก ก็ได้ตัว R แพ็คที่ 2 ครบไหมเธอ เปิดทีละแพ็คแรก เอาจริงๆมันก็มีทางเลือกโดยการกดรับการ์ดทีเดียว แบบนั้นมันไม่ลุ้นนะ แพ็คที่ 5 เลย ก็ตอนนี้คือมันเพิ่งเปิด เรายังไม่รู้ว่าขาดตัวอะไร ตัวไหนออกยาก ตัวหนังสือตัวอักษรมันก็มีไม่เยอะนะ นี่ตามชื่อแพ็คเลย ที่เราต้องเก็บสะสม ได้ตัว R ตัว R น่าจะออกไม่ยากไหม แต่ก็ลืมนับอีกแล้วอะเปิดไปเธอ ใจมันอยากไปดูเมื่อไหร่ก็ค่อยไปดูเมื่อนั้นละกัน เพราะว่านับไปแล้วเดี๋ยวมันจะลืม อีกสักประมาณ 5 แพ็ค เดี๋ยวไปดูอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้นี้เป็นแพ็คที่ 1 นะ แพ็คที่ 2 ตัว R ออกเยอะจริงนะเนี่ย แพ็คที่ 3 ได้ตัว S แพ็คที่ 4 ตัว S แพ็คที่ 5 ตัวอะไรไหน ตัว E ได้อะไรบ้าง แลกอะไรได้บ้าง ตอนนี้แลก 1,000 เพชรได้ ก็ถ้าแลก 1,000 เพชรแลกได้เลยนะ 3,000 เพชร หรือเราจะแลกเพชรก่อน แลกเพชรก่อนไหม แลกเพชรไปเลยละกันเนาะ หรือเราเปิด 100 ให้มันครบไปเลยโอ้โห ตัว W ตัว I ตัว H น่าจะเป็นอะไรที่ออกยากไหมเพราะว่าเราเปิดมาขนาดเนี้ย ยังไม่ออกสักตัวเลย จำไว้นะตัว W ตัว I ตัว H 3 ตัวนี้ที่เราต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็ยังเหลืออีกหลายแพ็คเดี๋ยวไปเปิดมันต้องออกแหละ คือถ้าไม่ออกเนี่ย ฉันน่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากเค็ม จริงไม่อิงนิยายไม่อิงประวัติศาสตร์100แพ็คกับเธอมันต้องออกมาบ้างแหละมันไม่รู้ไปแอบอุ้ย ได้มาแล้ว เหลือตัว W เอา I ก็ออกจังหวะนี้เหลือ W ทีเดียวละ ต้องมาแล้วนะ V W ยากนะเนี่ย เรายังไม่เห็นตัว W เลยนะ ได้ A I ออกมาอีกก็ได้นะเพราะว่าเราต้องการ น่าจะประมาณอย่างละ3ตัวอักษรเพื่อแลกให้ครบ มันไม่ใช่แล้วตัว W เนี่ยไปไหนนี่เราเปิดไปค่อนข้างเยอะนะ ได้ตัว C รอบนี้ ตัว S W ออกบ้างนะ อย่านะ อย่าทำแบบนี้นะน้องขอ น้องไหว้เลยออกมาสักหนึ่งตัวได้ไหมล่ะ เรายังแลกการ์ดไม่ได้เลยนะ โหตัว R ตัว R เนี่ยออกเยอะนะ ตัว S ตัว W ไปไหนอะถ้า100แพ็คไม่ได้ W สักตัวนี่ฉัน ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอะ100แพ็คเลยนะ เราเปิดไปกี่แพ็คเราไม่รู้เพราะว่าไม่ได้นับแล้ว อย่างที่บอกนับไปก็ลืมเปิดไป น้ำตาน้องไหลจริงความเค็มนี้ คืออะไรตัว W อยู่ไหนเนี่ย ตัว A เหรอ W สักนิดหรือว่ามันไม่มีฮะ คุณหลอกดาวหรือเปล่าเนี่ย เธอดูดีเนี่ยขาดตัว W ตัวเดียวอะที่เหลือเขาก็ออกกันมาแล้ว ตัว H 1ตัว I 1ฉันว่านะ3ตัวเนี้ยที่ฉันบอก มันคือตัวที่ออกยาก แล้วฉันจะได้สักนิดสักหน่อยไหมล่ะสัก1ตัว2ตัว3ตัวเลย ต้องได้มากกว่า3อีก หูถ้าเราจะเก็บให้ครบ ยากอยู่นะ ดวงเลยนะ W อ่ะตอนนี้คือ W ตัว C ตัว I อ่ะตัว I พอได้เธอ ตัว W อ่ะจะไม่ออกจริงเหรอ เกินไปนะเนี่ย ล็อกหรือเปล่า คุณหลอกดาวอ่ะแพ็คนี้ไม่มี W ร้องเลย คือฉันร้องเลย ฉันว่าเราเปิดไปหลายแพ็คแล้วนะ น่าจะเกือบ100แล้วไหมอะ มันต้องออกแล้วไหมอะ จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ สักหนึ่งตัวก็ยังดี เกินไป W W อยู่ไหนเนี่ย เธอ ไม่มีจริงดิ เฮ้ย ตกกระจายเลยนะ เธอถ้า100แพ็คไม่มีตัว W ออกมาสัก โอ้โห ตัวแรกตัวเดียว ตัว W ตัวแรกของโลก เพิ่งออก เรายังต้องขาดอีกเยอะนะ ตัว W เนี่ย ตัว C ฉันว่าเราต้องเล็ง W ไหมเดี๋ยวขอไปดูก่อน ที่เราต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะจังหวะนี้ นั่นไง ตัวเดียวจริงๆ อย่างตัว H เนี่ยเราได้มาอีกหนึ่งละ ถ้าได้มาอีกหนึ่งอันก็ได้นะ ต้องหาอีกเยอะเลยนะเนี่ย ถ้าเราจะเก็บให้ครบทุกอย่าง ไม่รู้ว่าจะออกยากไปไหน ไม่เกรงใจรัฐบาลเลย ตัว I R ได้อยู่ แต่ W เนี่ยมันเกินไปจริงๆ เกินไป ตัว E W อ่ะ <laughs> คือต้อง W จริงๆอ่ะ ตัวอื่นฉันไม่ลุ้นอะไรแล้วตอนนี้ลุ้น W ตัว S ตัว R แล้ว W ล่ะ W อยู่ไหน เรท W เขาบอกปะว่าเรทออก W เท่าไหร่เนี่ย ขอดูก่อน มีบอกไหม เรทตัว W ว้าย 6% เยอะกว่าตัว H อีก แล้วทำไมถึงออกตัวเดียว ฮะ เรทเยอะกว่าตัว I อีก แล้วทำไม W ถึงออกตัวเดียว ดิฉันขอจ่อไมค์ถามคุณพี่จี คุณจะล็อก W ดิฉันเหรอ ใช่หรือเปล่าบอกฉันมา เปิดมาขนาดเนี้ย W ออกตัวเดียว มันเกินไปจิตใจของคุณทำด้วยอะไร คุณไม่เกรงใจดิฉันเลย ดิฉันเนี่ยปาดน้ำตาร้องไห้เพื่อตามหา W น่ะ แต่คุณไม่ปล่อยออกมาทั้งที่เรทมันก็เยอะกว่าหลายตัว มาดูซิ แพ็คนี้ จะเป็น W ที่ใฝ่ฝันไหมก็ยังไม่ใช่ จะใช่ได้ยัง ฮะ มันต้องใช่ได้แล้ว ถ้ามันออก W ตัวเดียวฉันร้องเลยนะ ตัว S เหรอ อีกกี่แพ็คฉันว่าใกล้ครบละ ตัว C ตัวที่สองหู เรายังขาดอีก4ใบ หมุนแบบนี้ W ตัว C แต่มันก็ยากจริงนะ W เนี่ย ถ้าเราจะเก็บให้ครบว้ายออกมาอีก อุ๊ย ตื่นเต้นนะเนี่ย เวลา W ออก ตัว I ตัว H บ้างก็ได้นะ ตัว H เนี่ยหายไปนานเลย ตัว E เหรอ W กับ H น่ะ ฉันว่าออกยากสุด เพราะว่าเรทมัน 5-6% เองนะ ที่เหลือเธอไม่ต้องกังวลเลย เป็นกระบุงออกเยอะขนาดนี้ ตัว A ตัว C พวกเนี้ย ออกง่ายมาก นี่เห็นปะ ออกอีกละ แล้ว W ของน้องอยู่ไหน ตัว H ของน้องอยู่ไหน คุณพี่สลับออกบ้างก็ได้ ถ้า C มันจะเยอะขนาดนี้นะ A อุ้ย100แพ็คแล้วอีก2นั่นไง เธอ A สุดท้าย C 100แพ็คได้แค่เนี้ย W 3ใบ ไม่ครบเธอ มาสุ่มกันต่อ ใครจะให้ฉันสุ่มอะไรเนี่ย คิดดีๆนะ คิดอีกรอบนะเธอ สิ่งที่น่าจะต้องการมากที่สุดตอนนี้คือตัว H ใช่ นั่นแหละ เราต้องตามหาตัว H ตัว H กับตัว W อ่ะ สองตัวเนี้ย เธอ มันเกินไปปะเนี่ย โอเค W ตัว H ตัว H บ้างนะ ขอตัว H อีก สัก1 2 3 4 5 6 7 ขอเยอะๆเลย ตัว H มันค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะโอ้ W ตอนนี้ไม่ต้องการแล้วว่าต้องการตัว H ปาดน้ำตาเลย ตัว H ตัวที่3ขาดตัว H อีก3ตัว ตัว A น้องไม่ต้องการแล้วตอนเนี้ย มันเยอะเกินไปอ่ะ มันเป็นกระบุงเลย ตัว S ขอตัว H ไม่ใช่ น้องออกเสียงผิดใช่ไหมล่ะ ตัว A เหรอเนี่ย ตัว C ขอตัว H ตัว H โห ยากจริงอ่ะ ตัว A เหรอ อุ้ยมันหมดไวเหมือนกันนะ เกลือเหรอเนี่ย อย่าบอกว่าฉันจะเกลือเหรอ ตายแล้ว อธิษฐานในใจ เจ้าพ่อรีมัสแพ็คที่เหลือเนี่ย ขอตัว H พึ่งเจ้าพ่อแล้วจังหวะนี้ อุ๊ยศักดิ์สิทธิ์ ขออีกได้ไหม ตัว C เหรอ ขอละเจ้าพ่ออธิษฐานเลย น้ำแดงรออยู่ W ก็ได้แต่ตัว H ขอได้ไหมล่ะ ตัว S เหรอ หรือว่าเจ้าพ่อไม่โปรดน้ำแดง โคล่าไหม เจ้าพ่อไม่โปรดโคล่าเหรอเจ้าพ่อโปรดอะไรอ่ะ ขอละเจ้าพ่อตัว H ตัว C เหรอ ตัว C เหรอ อธิษฐานในใจนะเจ้าพ่อขอตัว H เจ้าพ่อรีมัดอันศักดิ์สิทธิ์ ขอตัว H ตัว A เหรอ ตัว H ตัว R ตัวเก่งเลยจังหวะนี้ ออกยากจริงอ่ะ โห W แต่ตัว H เราจะได้เพิ่มมาแค่ตัวเดียวเหรอ มันเกินไปนะ โหตัว C ตัว H ตัว S มันไม่ใช่ ตัว A เกลือแล้วเนี่ย เกินไปอ่ะเธอ ขอละ อธิษฐานอีกรอบ เธอเรามาร่วมส่งแรงใจอธิษฐาน ส่งตรงไปถึงเจ้าพ่อรีมัด ขอตัว H ตัว H ตัว H อีกแค่2ตัว กับแพ็คที่เหลือ 1 2 3 4 5 แพ็คที่1ตัว H แพ็คที่2ตัว H ได้ แพ็คที่3ตัว H พลาดไปอีกนิดนึง แพ็คที่4ตัว I เหรอ แต่ตัว I เอ้ยตัว I เราได้ครบบ้างยังเนี่ย ตัว H ตัวสุดท้าย จากลูกบาศก์เธอ เนี่ยใครจะให้ฉันสุ่มอะไรให้นะคิดดีๆคิดอีกรอบ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง มา กดเลือก ตัว H ตัวสุดท้าย ที่ล็อกเหลือเกินไม่ยอมให้ เลือกมาเลย และนี่คือเวลาสำคัญละเราจะมาเปิดแพ็คการ์ด2ใบที่ไม่มี คือ 1 องค์รัชทายาทแจวอน 2 แบ็กวินเทอร์โอกาสมีเพียงแค่3ครั้ง อธิษฐานอีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขออธิษฐานแบบจริงจัง เจ้าพ่อรีมัสครั้งเนี้ย ขอได้ไหม องค์รัชทายาทแจวอน มีโอกาสเพียงแค่3 ครั้ง พี่นักล่าไก่ทองมาทำไมอ่ะ ถ้าคนไม่มีมันดีนะ การ์ดใบเนี้ย แต่น้องต้องการหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่ง องค์รัชทายาท แบ็ควินเทอร์ก็ได้ ทำไม ขยับอีกนิดไม่ได้หรอ เป็นองค์รัชทายาทไปเลย สุดท้าย มาทำไม ทำไมเสียงหายไปเลย คือ ปาดน้ำตา แล้วแบบ การ์ดที่เราอยากได้อะเธอดูดิ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง เป็นพี่แจวอน ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง เป็นแบ็ควินเทอร์ ดวงเราไม่ถึงจริงๆใช่ไหม วีนี่เกลือจริงนะ ท้อแท้เลย ฉันทำน้องเขาเกลือ สุ่มหาตัวอักษรก็หมดไปเยอะอีก พอมาสุ่มการ์ดก็ไม่ได้การ์ดที่น้องเขาไม่มี ตายแล้วเค็มถึงใจไตถึงวาย ของจริง คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่จะให้ฉันสุ่ม คิดดีๆ คิดอีกรอบขอย้ำ